สวัสดีครับพบกับดวงชะตาพยากรณ์ เป็นช่องที่นำเสนอในเรื่องของการเสี่ยงทายในเรื่องต่างๆและการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง 12 ราศีซึ่งเป็นการทำนายเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นหากท่านรับชมรับฟังแล้วมีความชื่นชอบรบกวนทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันและจะได้ไม่พลาดการเสี่ยงทายและการทำนายดวงชะตาของคนทั้ง 12 ราศีในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
สำหรับชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปสู่หนทางที่ดีเปลี่ยนจากร้ายเป็นดีเปลี่ยนจากยอดแย่เป็นยอดเยี่ยมมีแนวโน้มว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากกว่าร้ายทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการกระทำในกาลก่อนหากในช่วงเวลาที่ผ่านมาทำสิ่งต่างๆที่ไม่ดีเอาไว้จะคาดหวังว่าปัจจุบันจะดีก็คงเป็นไปได้ยากนะครับ ด้านการงาน สำหรับคนว่างงานคนที่ยังไม่ได้ทำงานมีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องการทำงานการสมัครงานการถูกเรียกเข้าสัมภาษณ์การถูกเรียกเข้าทำงานจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆเอกสารสัญญาจะต้องตั้งใจอ่านต้องตั้งใจดูอ่านให้รู้ให้ละเอียดให้เข้าใจเพราะว่าจะมีโอกาสพบเจอกับเล่ห์เหลี่ยมการปิดบังซ่อนเร้นอำพรางที่จะส่งผลให้เสียรู้เสียเปรียบเสียทรัพย์ได้ในภายหลังรวมไปถึงอย่าไว้ใจอย่าเชื่อใจใครง่ายๆมีโอกาสโดนเอารัดเอาเปรียบถูกหลอกลวง ส่วนคนที่ทำงานแล้วคนที่มีงานทำช่วงเวลานี้จะมีการเริ่มต้นโครงการโปรเจกต์แผนงานใหม่ๆจะต้องมีการวางแผนเตรียมตัวเตรียมคนไว้ให้ดีไว้ให้พร้อมเพราะว่าจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาให้แก้ไขโดยเฉพาะปัญหาด้านเทคโนโลยีระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบคอมพิวเตอร์หรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องนำระบบเทคโนโลยีระบบอิเล็กทรอนิกส์ระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้เข้ามาประกอบในการทำงานซึ่งจะต้องมีการเรียนรู้ทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆให้ดีหากการเริ่มต้นสามารถเริ่มต้นได้ดีมีการเตรียมใจเตรียมตัวเตรียมคนเตรียมระบบต่างๆให้พร้อมผลลัพธ์ย่อมออกมาดีนะครับ ในด้านการเงิน ช่วงนี้จะมีโอกาสที่จะต้องช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวรอบกายหัวหน้าลูกน้องบริวารญาติพี่น้องคู่ครองคนรักบิดามารดาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินเกี่ยวข้องกับการใช้เงินไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับหากการเงินยังดียังไม่ลำบากยังไม่มีอะไรติดขัดแนะนำให้ทำบุญทำทานให้บริจาคเงินทองสิ่งของทรัพย์สินของกินของใช้ให้แก่คนยากไร้คนลำบากคนจนถือว่าเมื่อเรามี เราก็ควรรู้จักการแบ่งปันและเป็นการแก้เคล็ดอีกทางหนึ่งด้วยไม่เช่นนั้นก็อาจจะมีเหตุมีปัญหามีอุปสรรคให้สะดุดให้ติดขัดและในอีกความหมายหนึ่งก็อาจจะเป็นตัวเราเองที่มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองมีเหตุให้ต้องไปขอความช่วยเหลือขอหยิบยืมขอกู้ยืมเงินทองจากผู้อื่นต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาใช้จ่ายมาประคับประคองสถานะทางการเงินของตนดังนั้นขอให้ตั้งสติสิ่งที่ติดขัดขัดข้องแก้ไขไปทีละส่วนจัดการไปทีละส่วนผลลัพธ์ปลายทางก็จะออกมาดีเองนะครับ ด้านความรัก ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีๆสมหวังรักรุ่งพุ่งแรงคนโสดมีโอกาสได้เจอคู่ครองคนรักคนที่ถูกใจโดนใจคนที่ชอบคนที่ใช่จะมีโอกาสสานสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าให้ลึกซึ้งให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นไปอีกด้วยมีโอกาสที่จะมีข่าวดีได้คบหาได้สละโสดในเดือนนี้แต่ก็มีสิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างทันทีทันใดอย่างเฉียบพลันไม่ทันตั้งตัวและปัญหาที่เกิดจากการใช้อารมณ์ที่รุนแรงความโกรธความโมโหความฉุนเฉียวโดยขาดการยับยั้งชั่งใจจะทำให้โอกาสดีๆต้องเสียไปหมดไปหายไปหลุดลอยไป อยากจะมีความรักที่ดีก็ต้องรู้จักรักให้เป็นเย็นให้พอง้อให้ได้สำหรับคนที่มีคนรักคู่รักเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขสมบูรณ์ที่อยู่ห่างไกลกันก็จะมีโอกาสกลับมาได้พบได้เจอได้อยู่ร่วมกันได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาในช่วงเวลานี้คนที่อยากมีลูกถึงเวลาที่จะต้องดำเนินการอย่างจริงจังหาช่วงเวลาที่เหมาะสมบรรยากาศดีๆทำในสิ่งที่ควรทำจะมีโอกาสสำเร็จสมหวังได้ดังใจที่สำคัญนะครับถึงจะมีความรักที่ดีแต่ก็ไม่ควรที่จะหยุดนิ่งนิ่งเฉยเฉยเมยควรถือโอกาสนี้ศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากขึ้นเอาใจใส่ห่วงใย ดูแลกันให้มากขึ้นความรักเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการเรียนรู้จักมัน